สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast A to Z รายการที่ทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z วันนี้พบกันเป็น episode ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการที่จะพามารู้จักข้อมูลของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไล่เรียงตั้งแต่ตัว A ไปจนถึงตัว Z นะครับ วันนี้เรามาถึงตัวอักษรตัว T แล้วนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราเนี่ยมีหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว T อยู่ หนึ่งร้อยเก้า ตัว ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ เท่ากับว่าสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงหุ้นตัว S วันนี้มาพูดถึงหุ้นตัว T เนี่ยทั้งสองตัวอักษรเนี่ยเป็นเป็นเป็นหุ้นที่เป็นเป็นตัวอักษรที่มีหุ้นจดทะเบียนอยู่ตรงนี้มากพอสมควรนะครับ ในบรรดา หนึ่งร้อยเก้า ตัวของ หุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว T เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ที่มีตัวย่อว่า ที เอ ซี ซี หรือว่าบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ลองมารู้จักกับ ที เอ ซี ซี กันดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชนหรือว่า ที เอ ซี ซี เนี่ยเรามาดูความเห็น สารจากประธานกรรมการบริษัท แล้วก็สารจากประธานกรรมการบริหารนะครับ ข้อมูลมาจาก รายงานประจำปี สองห้าหกสอง นะครับ ส่วนหนึ่งของสารจากประธานกรรมการบริษัทนะครับพลเรือเอกอภิชาติเพ็งศรีทองนะครับ ก็พูดถึงผลการดำเนินงานในปี หกสอง นะครับซึ่งมีรายได้รวม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ โดยรายได้หลักเนี่ยอยู่ในการเติบโตของธุรกิจกลุ่ม บี ทู บี นะครับ ก็คือกลุ่มเครื่องดื่มเย็นในโถกดนะครับ แล้วก็กลุ่มเครื่องดื่ม Non Coffee ใน All Cafe นะครับ ที่มีการเติบโตตามจำนวนสาขานะครับ แล้วก็มีจำนวนรสชาติที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งธุรกิจ บี ทู ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ Character นะครับ ก็ ในฐานะประธานกรรมการบริษัทเนี่ย ก็มีความยินดีที่บริษัทสามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมาย และก็ความสำเร็จที่ผ่านมาเกิดจากองค์ประกอบในหลายส่วนนะครับ แต่ปัจจัยที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือการไม่หยุดพัฒนาและก็มองหาโอกาสธุรกิจที่สามารถมาต่อยอดธุรกิจของบริษัทได้เสมอนะครับพลเรือเอกอภิชาติเพ็งศรีทองนะครับ ประธานกรรมการของ ที เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็คุณชัชวีวัฒนสุขนะครับ ประธานกรรมการบริหารของ ที เอ ซี ซี นะครับ ก็ พูดถึงในปี หกสอง เนี่ยมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเนี่ยเติบโตจากปีก่อนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีอัตรากำไรสุทธิหรือ Net Profit Margin ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุหลักคือบริษัทลดต้นทุนนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มยอดขายในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มีกำไรสูงนะครับ โดยกลุ่มธุรกิจ บี ทู บี เนี่ยก็ได้มีการเติบโตไปตามพันธมิตรหลักของธุรกิจนะครับ ส่วน บี ทู ซี ก็เติบโตขึ้นนะครับ อย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในต่างประเทศในธุรกิจ character นะครับ แล้วก็บริษัทเองก็มี character ใหม่ของไทยด้วยนะครับ ภายใต้ชื่อหมาจ๋าและก็ Character Art Story ของกลุ่มเด็กพิเศษนะครับ ก็ บริษัทก็ได้ขยาย ผลิตภัณฑ์เข้าสู่ Cafe Business ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งของธุรกิจอีกทางหนึ่งนะครับ แผนของบริษัทเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนแนวทางไปในการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตองค์กรด้วยจิตวิญญาณความเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์ข้อได้เปรียบด้านราคาที่สามารถแข่งขันได้ผ่านห่วงโซ่อุปทานนะครับ เน้นการฝึกอบรมแล้วก็การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็นำเสนอรูปแบบใหม่ของธุรกิจหลัก แล้วก็มีการสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่ม ผู้มีส่วนได้เสียนะครับ แล้วก็ มีความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็บุคลากรในองค์กร แล้วก็นำเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยเข้าเป็นหนึ่งในแผน ของธุรกิจอย่าง ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ สารจากประธานกรรมการบริหารคุณชัชวีวัฒนสุขนะครับ ตัว ที เอ ซี ซี เองเนี่ย มาหลักๆที่เรารู้กันก็คือเป็นธุรกิจที่อยู่ใน มีทำการทำธุรกิจควบคู่กับทาง ซี พี โอ หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แต่ว่าวันนี้มา มีมาดู เรื่องราวเจาะลึกกันสักนิดนึงนะครับ ตัว ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน หรือว่า ที เอ ซี ซี เนี่ยเดิมชื่อว่า ที เอ ซี Beverage จำกัดนะครับ จดทะเบียนมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า นะครับ ก็เริ่มทำธุรกิจ จำหน่ายเครื่องดื่มในโถกดนะครับ ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ถ้าเราไปในมุมหนึ่งของร้าน เซเว่น เนี่ยมันจะมีตู้น้ำที่เป็นกดน้ำที่ที่ที่เราจะต้องไปตักใส่น้ำแข็งแล้วก็ไปกดน้ำนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่บริษัทเนี่ยพัฒนาสินค้าร่วมกันกับทาง ซี พี โอ จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งสินค้าที่วางจำหน่ายได้แก่ชาเย็น ชานม กาแฟ แล้วก็น้ำผลไม้ เช่นน้ำพันช์ น้ำแคนตาลูป เป็นต้นนะครับ พอมาปี สี่แปด เนี่ยบริษัทก็ขยายธุรกิจไปเป็นเครื่องดื่มพร้อมดื่ม หรือว่า ready to drink นะครับ จำหน่ายชาเขียวบรรจุขวดภายใต้ตราสินค้าชื่อเซนย่านะครับ แล้วก็ขยาย ไปที่ต่างประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา สิงคโปร์ ไปที่ดูไบ ไปที่รัสเซีย ไปที่สหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับ แล้วก็พอปี ห้าสอง เนี่ยก็เข้าสู่ธุรกิจแปรรูปอาหารจากเนื้อสัตว์นะครับ มี ผลิตภัณฑ์ ตัวลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็หมูปิ้งภายใต้ตราสินค้า Happy Chef นะครับ แล้วก็ Number One นะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น ที เอ จาก ที เอ ซี Beverage เนี่ยเป็น ที เอ ซี Consumer นะครับ แล้วก็พอปี ห้าสี่ เนี่ยได้ขยายธุรกิจไปยังเครื่องดื่ม Functional นะครับ ออกผลิตภัณฑ์กาแฟ ปรุงสำเร็จพร้อมดื่มเพื่อสุขภาพเพื่อควบคุมน้ำหนักภายใต้แบรนด์สินค้า V Slim นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพและความงามนะครับ ในการหาสินค้าเพื่อจำหน่ายของบริษัทเนี่ยส่วนมากบริษัทจะว่าจ้างผู้ผลิตภายนอกนะครับหรือที่เรียกว่า โอ อี เอ็ม เป็นหลักนะครับ ในการผลิตผลิตสินค้าเนี่ยบริษัทก็จะร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจ นะครับหรือว่า Key Strategic Partner เนี่ยแล้วก็เป็นสินค้าที่บริษัทพัฒนาขึ้นเองเนี่ยเพื่อมามาวางจำหน่ายให้กับลูกค้าภายใต้ ตราสินค้าของบริษัทนะครับพอตอนปีห้าหกเนี่ยบริษัทก็ได้ลงทุนก่อสร้างของเอ่อบริษัทได้ลงทุนก่อสร้างโรงงานของบริษัทเองนะครับเป็นบริษัทผลิตเครื่องดื่มปรุงสำเร็จชนิดผงนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็มีกำลังการผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด ตันต่อปีนะครับแต่ว่าแม้ว่าบริษัทมีโรงงานของตัวเองแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังอาศัยการจัดหาสินค้าโดยจ้างผู้ผลิตภายนอกเป็นหลักนะครับเพื่อใช้ศักยภาพและความแข็งแกร่งที่โดดเด่นแตกต่างกันไปของผู้รับจ้างแต่ละรายนะครับแล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในกลุ่มที่มุ่งมั่นจะ เป็นบริษัทชั้นนำในด้านเครื่องดื่มประเภทชาและก็กาแฟนะครับซึ่งเป็นธุรกิจหลักของบริษัทเนี่ยก็ได้จำหน่ายธุรกิจแปรรูปอาหารจากเนื้อสัตว์ไปเมื่อปีห้าหกนะครับและพอปีห้าเจ็ดเนี่ยก็ได้พัฒนาและออกผลิตภัณฑ์ใหม่ใน ประเภทเครื่องดื่มเครื่องดื่มปรุงสำเร็จชนิดผงตราสวัสดีนะครับจำหน่ายในต่างประเทศเป็นหลักนะครับได้แก่ ได้แก่นมทุเรียนผสมเนื้อทุเรียนนมมะม่วงผสมเนื้อมะม่วงแล้วก็ชานมไทยนะครับเป็นสามรสชาติที่สะท้อนถึงนวัตกรรมและความเป็นไทยร่วมสมัยมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยนะครับ แล้วก็พอ ปีห้าแปดเป็นต้นมานะครับบริษัทก็ได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เมื่อวันที่สองธันวาคมปีห้าแปดที่ผ่านมานะครับ ก็บริษัทเนี่ยทำ ธุรกิจแบบ บี ทู บี นะครับกับทางบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนนะครับก็ ทาง ซี พี โอ เองเนี่ยก็ เราทราบกันดีนะครับประกอบธุรกิจร้านสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมาย เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ บริษัทก็ได้วางกลยุทธ์ที่จะเติบโตควบคู่ไปอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ ขอโอกาสของคู่ค้าเข้าไปรวมในกลุ่มสินค้าต่างๆนะครับในการที่ ทำธุรกิจ บี ทู บี กับทางเซเว่นเนี่ยนอกเหนือจาก เดิมทีเนี่ยที่มีธุรกิจเครื่องดื่มในโถกดเพียงอย่างเดียวเนี่ยปัจจุบันก็ มีการขยายไปในเมนูอื่นๆนะครับเช่น เครื่องดื่มชงสดในมุมออคาเฟ่ของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหรือว่ามีเครื่องกดเครื่องดื่มร้อนเป็นต้นแล้วก็ยังมีเรื่องของธุรกิจเบเกอรี่ธุรกิจเครื่องเขียนแล้วก็ธุรกิจ non-food เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็ควบคุมกลุ่มประเภทสินค้าหลักของ ซี พี โอ แล้วก็ถือเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วย ในมุมของธุรกิจ บี ทู ซี นะครับก็ ของบริษัทเองมีธุรกิจ Character นะครับซึ่งบริษัทเนี่ยก็เป็น ตัวแทนอนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ของบริษัท แซน เอ็กซ์ ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีการจัดทำสินค้าและก็แคมเปญต่างๆร่วมกับพันธมิตรแบรนด์ชั้นนำนะครับแล้วก็มีการหา character ใหม่ของทาง บ้านเราของเมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจ บี ทู ซี เนี่ยก็ได้ขยายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสู่คาเฟ่ business นะครับมีร้านกาแฟมวลชน อาราบิเทียคาเฟ่จังเกิลคาเฟ่ ซี พี Fresh Mart แล้วก็ Black Canyon ที่มีสาขากระจายทั่วประเทศเพื่อช่องเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าให้ มากขึ้นนะครับก็มาดูในส่วนของ รายได้ของบริษัทเนี่ย หลักๆเนี่ยตัว รายได้ของบริษัทเนี่ยจะมาจากธุรกิจ บี ทู บี นะครับสัดส่วนธุรกิจเนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างในปี หกสอง เนี่ยจากรายได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเนี่ยเป็นธุรกิจ บี ทู บี เนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทหรือคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจ บี ทู ซี เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นรายได้อื่นอีกเล็กน้อยนะครับ บริษัทเนี่ยก็ ทำธุรกิจแบ่งเป็น บี ทู บี กับ บี ทู ซี นะครับเรามาดูในส่วนของธุรกิจ บี ทู บี ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันแรกก็คือเครื่องดื่มเย็นในโถกดนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Cold Beverage Dispenser นะครับ ที่มีรสชาติหลักๆเนี่ยขายอยู่นะครับก็ขายอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับภายใต้การบริหารงานของ ซี พี โอ นะครับโดยได้ร่วมวิจัยและก็พัฒนา มากว่าร่วมกันมากว่า สิบเจ็ด ปีนะครับโดยที่ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวในที่ขายให้เซเว่นเนี่ยจะอยู่ในรูปของผงปรุงสำเร็จบรรจุในถุงขนาดต่างๆเช่น สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กรัม เจ็ดร้อยสอง กรัมเป็นต้นเอาไปใส่ในโถกดนะครับเพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในรูปแบบเครื่องดื่มเย็น นะครับก็ในส่วนของ เอ่อรสชาติหลักๆเนี่ยก็ จะจะประกอบด้วยพวก ชานะครับแล้วก็ ตัวช็อกโกแลต กาแฟเป็นต้นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราไปไปไปดู ไปไปไปลองดูในในในส่วนของสาขาของเซเว่นก็ได้นะครับที่มันจะมีจะมี ตัวขายอยู่นะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยก็มีขายอยู่ในแทบจะทุกสาขาของ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มปรุงสำเร็จชนิดผงพร้อมชงอันแรกคือที่เป็นตู้กดนะครับตู้กดที่มันจะอยู่ด้านด้านข้างๆที่เราต้องไปเอาแก้วใส่น้ำแข็งแล้วก็กดนะครับอันถัดมาเนี่ย เป็นการพัฒนาเครื่องดื่มปรุงสำเร็จใน ในขนาด สามสิบห้า กรัมเพื่อจำหน่ายให้กับร้านออคาเฟ่ตอนหลังเนี่ยเซเว่นเขามีร้านออคาเฟ่มาขายกาแฟสดใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนของ TACC เนี่ยขายพวก ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่ที่ที่ไม่ใช่กาแฟยกตัวอย่างเช่นชานมชาเขียวนมมัทฉะนะครับชามะนาวโยเกิร์ตผลไม้ปั่นแล้วก็ชานมบุกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่บริษัทร่วมพัฒนาเป็นครั้งคราวตามฤดูกาลเช่นชาชีสราสเบอร์รี่โรส mango summer fruit tea บลูลิ้นจี่ ชานม ชามะนาวสูตรใหม่ เครื่องดื่มรสไข่เค็มเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ก็คือเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับนอกเหนือจากตู้กดแล้วก็ไปขายให้กับทางฝั่งออคาเฟ่ที่ พนักงานเขาสามารถเอาไปชงขายต่อได้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ร่วมจำหน่ายเป็นครั้งคราวหรือตามฤดูกาลนะครับอันนี้เป็น seasonal นะครับก็ เช่นยกตัวอย่างเช่นพวกสตรอเบอรี่คุกกี้แอนด์ครีมอัญชันน้ำผึ้งมะนาวเมลอนลาเต้น้ำฝรั่งชมพูแล้วก็ brown sugar milk tea เป็นต้นคือถ้าเกิดเป็นเครื่องดื่มที่เป็นรสชาติหลักพวกชานม ชามะนาวพวกลาเต้ช็อกโกแลตอันนั้นมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็น seasonal ก็แล้วแต่เป็นครั้งเป็นคราวไปนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่ม มีเครื่องกดเครื่องดื่มร้อนแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ Hot Beverage Dispenser นะครับก็ ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ในสาขาของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับก็ เครื่องดื่มตัวเครื่องดื่มร้อนตัวนี้เนี่ยขายแก้วละสิบเจ็ดบาทนะครับปัจจุบันมีอยู่สามรสชาติหลักได้ได้ได้แก่กาแฟ ช็อกโกแลตแล้วก็ชาเขียวนมมัทฉะนะครับก็จะเป็นตัวที่สามารถกดได้เครื่องดื่มร้อนออกมาเลยนะครับแล้วก็ตัวบริษัทเองก็มีการขยายเข้าสู่ธุรกิจเบเกอรี่ด้วยนะครับซึ่งเป็นธุรกิจข้างเคียงของธุรกิจหลักนะครับโดยบริษัทได้พัฒนากลุ่มสินค้า โดนัทสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าตราอะสมายนะครับตาชื่อตราสินค้าคืออะสมายนะครับเป็นโดนัทเนื้อนุ่มที่บรรจุแยกซอง กับน้ำตาลไอซิ่งนะครับสามารถแบ่งเทได้ตอบโจทย์ผู้ผู้บริโภคที่ไม่ชอบทานหวานหรือว่าชอบทานหวานในราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะครับขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็เพิ่มเติมมาจากในส่วนของเครื่องดื่มชากาแฟนะครับเขาก็มาทำธุรกิจเบเกอรี่คือตัวโดนัททั้งหมดทั้งมวลคือ ธุรกิจ บี ทู บี นะครับหลักๆคือขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น ประกอบด้วยเครื่องดื่มในโถกดที่เป็นรสชาติหลักนะครับเครื่องดื่มผงสำเร็จที่ขายให้กับออคาเฟ่พร้อมชงนะครับแล้วก็เครื่องดื่มโถกดแบบตามฤดูกาลหรือว่า seasonal นะครับแล้วก็มีเครื่องกดเครื่องดื่มแบบร้อนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวโดนัทนะครับทีนี้ในส่วนของ บี ทู ซี บ้างขายปลีกออกไปข้างนอกนะครับ ก็แบ่งเป็นอีกหกประเภทอันแรกก็คือชาเขียวพร้อมดื่มยี่ห้อเซนย่านะครับ แซด อี เอ็น วาย เอ นะครับแล้วก็มีการทำตลาดในประเทศกัมพูชานะครับ เอ่อในส่วนตรงนี้เนี่ยบริษัทก็ ขายหลักๆเนี่ยมุ่งเน้นตลาดในแถบอาเซียนเป็นหลักโดยเฉพาะยิ่งในประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็มีการพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ให้ เหมาะสมกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าในแต่ละประเทศรวมถึงข้อกำหนดของแต่ละประเทศนะครับเช่น ชาเขียวพร้อมดื่มสูตรหวานน้อยนะครับเพื่อขายในประเทศสิงคโปร์เป็นต้นนะครับเพื่อจะให้จำหน่ายในโรงเรียนในประเทศสิงคโปร์ได้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มปรุงสำเร็จชนิดผงยี่ห้อณอรุณนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ปรุงสำเร็จชนิดผงบรรจุในซองที่มีขนาดบรรจุห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็จำหน่ายในรูปแบบลังบรรจุสิบซอง ในราคา พัน บาทต่อลังนะครับเพื่อให้ ลูกค้าเนี่ยได้ ผลิตภัณฑ์ที่ มีรสชาติแบบไทยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมี ตัวณอรุณเนี่ยมีเครื่องดื่มปรุงสำเร็จชนิดผงเนี่ยอยู่เจ็ดรสชาติอันแรกก็คือกาแฟ ปรุงสำเร็จสูตรเอสเปรสโซ่นะครับกาแฟปรุงสำเร็จสูตรลาเต้ชานมไทยปรุงสำเร็จชนิดผงชาเขียวนมปรุงสำเร็จชนิดผงนะครับที่เป็นกลิ่นมะลินะครับช็อกโกแลตปรุงสำเร็จที่นำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับชาเขียวรสมัทฉะนะครับแล้วก็ชาเขียวไทย ชาไทยผสมรสมะนาวนะครับก็มุ่งเน้นตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียเวียดนามสิงคโปร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารไทยร้านขายผลิตภัณฑ์จากเอเชียแล้วก็ขายตามธุรกิจผ่านช่องทางธุรกิจคาเฟ่ต่างๆนะครับ เครื่องดื่มปรุงสำเร็จชนิดผงตราสวัสดีนะครับอันนี้ก็ที่ที่จะเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่พูดไปแล้วก็คือนมทุเรียนผสมเนื้อทุเรียนนมมะม่วงผสมเนื้อมะม่วงนะครับชาไทย ตราสวัสดีเป็นต้นนะครับก็ไปขายต่างประเทศโดยเฉพาะ พวกกลุ่มผู้บริโภคชาวจีนนะครับ แล้วก็บริษัทนี้ขายเครื่องดื่ม ช็อกโกแลตตราเฮอร์ชี่ด้วยนะครับได้รับ ได้เป็นผู้จัดจำหน่าย เครื่องดื่มช็อกโกแลตตราเฮอร์ชี่ผ่านความร่วมมือกับ Sunny Sky Product แอล แอล ซี นะครับก็เอาไปจ่ายไปจัดจำหน่ายแล้วก็ จัดจำหน่ายเครื่องดื่มช็อกโกแลตตราเฮอร์ชี่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ สุดท้ายเนี่ยมาดูตัวธุรกิจ Character นะครับบริษัทเองเนี่ยได้ ได้เซ็นสัญญา License Licensing Agreement กับบริษัท Ingram ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวแทนอนุญาตในการ ใช้ลิขสิทธิ์ของบริษัท San-X ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแทนที่จะดูแล ครอบคลุมเจ็ดประเทศได้แก่ไทยสิงคโปร์มาเลกัมพูชาเมียนมาลาวแล้วก็เวียดนามระยะเวลาของสัญญาเนี่ยห้าปีนะครับโดย character ของ San-X เนี่ยถ้า ใครคุ้นเคยน่าจะ เคยเห็นก็มีลิลักคุมะนะครับที่เป็นหมีนะครับแล้วก็แล้วก็กลุ่มตัว character ที่คล้ายๆกันนะครับที่จะ เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็มีพวก มาเมโกมะที่เป็นแมวน้ำนะครับจริงๆลองเข้าไปดูได้ในรายงานประจำปีนะครับเขาจะอธิบายอยู่ว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มี มี character เป็นอย่างไรอย่างลิลาคุมะนี่หมายถึงหมีผ่อนคลายนะครับ เอ่อเป็นหมีที่อยู่ในอารมณ์ขี้เกียจและผ่อนคลายเสมอนะครับไม่มีความเครียดแล้วก็ทำกิจกรรมตามขีดจำกัดและความสามารถของตัวเองลิลาคุมะจึงเป็นที่รักของทุกคนนะครับ คุณจะถูกดึงดูดเข้าไปในโลกของลิลาคุมะและรู้สึกขี้เกียจผ่อนคลายเมื่อเห็นลิลาคุมะทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็ลองไปดูนะครับในรายงานประจำปีของบริษัทลองไปอ่านดูนะครับจะได้ รู้จักตัวละครของ แซน เอ็กซ์ ที่ที่บริษัทได้ ถือลิขสิทธิ์อยู่นะครับแล้วก็ในปีที่ผ่านมาบริษัทไปเป็น ได้ได้ได้บริหาร character กลุ่มหมาจ๋านะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายลิขสิทธิ์การ์ตูนชื่อดังทางออนไลน์ของไทยนะครับชื่อหมาจ๋านะครับมีระยะเวลาสัญญาสองปีครอบคลุมเจ็ดประเทศไทยสิงคโปร์มาเลกัมพูชาเมียนมาลาวและ เวียดนามนะครับแล้วก็มี character Art Story นะครับซึ่งเป็นธุรกิจเพื่อสังคมของกลุ่มเด็กพิเศษและบุคคลออทิสติกที่ สร้างสรรค์ผลงานผ่านการวาดภาพลายเส้นแล้วก็ ผลงานศิลปะ ไปสู่ผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบนะครับก็ทำไปแล้วก็เหมือนเป็น ซี เอส อาร์ ของบริษัทด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายธุรกิจคาเฟ่นะครับตอนนี้เนี่ยบริษัทได้ขยายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มของบริษัทเนี่ยไปสู่ธุรกิจคาเฟ่นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟมวลชน Jungle Cafe Arabia Cafe ซี พี Fresh Mart Black Canyon นะครับทั้งในและก็ต่างประเทศเนี่ยโดยปัจจุบันธุรกิจคาเฟ่ที่บริษัทได้ทำการส่งเครื่องดื่ม มีจำนวนร้านค้ารวมประมาณแปดร้อยห้าสิบสาขานะครับซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายของบริษัทอีก ช่องทางหนึ่งนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็น ธุรกิจของ ที เอ ซี ซี นะครับ นอกเหนือจากการขายสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ซี พี โอ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็มีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีธุรกิจ character แต่สังเกตว่าอย่างที่เราพูดคุยกันไปตอนต้นนะครับว่าหลักๆรายได้หลักกว่า แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากธุรกิจ บี ทู บี ที่ขายให้กับตัวบริษัท ซี พี โอ นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเดิมทีในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเราเห็นนะครับเดิมที ที เอ ซี ซี เองขายแต่เครื่องดื่มในตู้กดซึ่ง ถ้าเอาความคุ้นเคยของเราเนี่ยเราเห็น ผลิตภัณฑ์ product ตัวนี้มาอย่างยาวนานนะครับเห็นมาอย่างยาวนานและไอตัวตู้กด น้ำเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ All Cafe เนี่ยเราก็จะมาเห็น การเติบโตหลักๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา All Cafe เดิมทีอาจจะไม่ได้อยู่ในสาขาหลายสาขามากนักแต่ตอนหลังเราจะเห็นการกระจายไปมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับผู้บริโภคก็มีความคุ้นเคยกับ All Cafe มากขึ้นนะครับเราไปตาม เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาต่างๆก็เห็นคนมาสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มกับ All Cafe มากขึ้นนะครับบริษัทก็ขยายไปขายสินค้า ประเภทพร้อมชงนะครับพวก ชาพวกชาเขียวต่างๆเนี่ยทาง All Cafe เขาก็พนักงานเขาก็สามารถเอาสินค้าตัวนี้มาชงขายได้เลยเพราะฉะนั้น เมื่อ All Cafe เติบโตขึ้นเนี่ยตัว บริษัท ตัว ที เอ ซี ซี เองก็มีการเติบโตขึ้นด้วยนะครับเห็นจาก รายได้และก็ผลกำไรในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับรายได้จากปีหกสิบถึงปีหกสิบสองเนี่ย รายได้ไล่เรียงมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทแล้วก็มาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทในปีสองห้าหกสองที่ผ่านมานะครับแล้วก็กำไรเนี่ย จากตัว ปีหกสิบเนี่ยกำไรอยู่ระดับหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทปีหกสิบเอ็ดเนี่ย drop ลงไปอยู่หกสิบแปดล้านบาทแล้วก็ปีหกสิบสองเนี่ยมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทก่อนที่ในปีหกสิบสามที่ผ่านมานะครับผ่านมาสามไตรมาสเก้าเดือนเนี่ยตัว ที เอ ซี ซี เนี่ยทำยอดขายเก้าเดือนไป หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับทำยอดขายเก้าเดือนไป หนึ่งพัน ล้านบาท จริงๆแล้วถ้าเทียบเก้าเดือนเมื่อเทียบกับเก้าเดือนปีหกสิบสองเนี่ย หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยถือว่าลดลงจากเก้าเดือนปีหกสิบสองเพราะว่าเก้าเดือนปีหกสิบสองเนี่ย ที เอ ซี ซี มีรายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทแต่กลับกันในแง่ของกำไรนะครับเก้าเดือนของปีหกสิบสามเนี่ยตัว ที เอ ซี ซี ทำกำไรไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านบาทเติบโตขึ้น จากกำไรเก้าเดือนของปีหกสิบสองที่อยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาทนะครับก็ถือว่ายังทำผลงานได้อย่างดีสำหรับตัว ที เอ ซี ซี นะครับงบก็เพิ่งออกไปนะครับราคาหุ้นล่าสุดอยู่ที่หกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ Market Cap อยู่ประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะครับแล้วก็มีค่า พี อี อยู่ประมาณสักยี่สิบสองเท่านะครับราคาหุ้นเนี่ยสูงสุดในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาขึ้นไปสูงสุดแถวเจ็ดบาทนะครับส่วนต่ำสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่ตลาด แย่ๆช่วงโควิดเนี่ยก็ลงไปต่ำสุดสองบาทสี่สิบสองสตางค์นะครับก็ถือว่าหลังจากผ่าน ผ่านตัว ผ่านช่วงโควิดมาเนี่ยก็ถือว่าฟื้นตัวมาควบคู่กับ การเปิดประเทศแล้วก็ควบคู่กับตัวการจับจ่ายใช้สอยในแง่ของธุรกิจค้าปลีกแล้วก็รวมถึงตัวการเปิดให้บริการของทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับก็เอามาทำให้รู้จักกันนะครับจะได้จะได้รู้ว่าตัว บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชนหรือว่า ที เอ ซี ซี เนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับหรือว่า ถ้าหลายท่านรู้อยู่แล้วว่าเขาขายของให้เซเว่นจะได้รู้ว่าเขาขายในมุมไหนบ้างหลายหลักๆก็คือเรื่องเครื่องดื่มจากโถกดแล้วก็เครื่องดื่มที่ขายไปยังออคาเฟ่ส่วนธุรกิจ ที่ขาย บี ทู ซี เนี่ยก็ได้รู้จักกับแบรนด์ของเขานะครับตาสินค้าของเขาแล้วก็ตัวธุรกิจ character ของเขานะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่จะประกอบการตัดสินใจลงทุนเมื่อทุกท่านมาพิจารณาข้อมูลของตัวบริษัท ที เอ ซี ซี นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ